ไปครับคลิปนี้เรามาซ่อมคอมนอกสถานที่นะครับ มาต่างจังหวัดเลยนะครับอำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมินะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเครื่องคอมมีอาการเสียงดังเบาสลับกันเวลาออกอากาศสถานีวิทยุ มีคนโทรมาแจ้งนะครับ ไม่โอเคเลยเลยให้มาตรวจเช็ค เครื่องนี้ก็อายุประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับ ก็เลย ให้ทำความสะอาด คลีนเครื่องทั้งเครื่องไปเลย อันนี้เป็นสภาพก่อนทำนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันว่าหลังทำเป็นสภาพไหนไปกันเลยครับผม
แต่ว่าไม่ได้ต่อนะเจ๊ไม่เฉย
บ้านไหนก็ทำไม่
มันเคยมันเคยแช่น้ำอยู่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่โดนน้ำแม่เอาขึ้นอย่างนี้ก่อน
มันเห็นจะเห็นขึ้นขาเลย
อ๋อ
มันจะมีชื้นบ้าง
อ๋อจะมีชื้นบ้างเมื่อก่อนแม่ไม่ได้เอาไอ้นี่รองไง
อ๋อ
ไม่ได้เอาเก้าอี้รองไงหลังจากนั้นแม่เอาเก้าอี้มาลง
เอากระป๋องมาใหม่
ก่อนที่หนูบ่อยๆอย่างนั้นสองร้อยสามร้อยมันไม่ถูกเองก็เลี้ยงทั้งอาบน้ำให้หมูฉีดยาให้หมู แต่งตัว
ละเอียดยิบเลยเพราะว่ามันไม่ได้ทำนาน
กินข้าวกี่โมงนะแม่จะไปซื้อข้าวมาให้กินด้วยกันนี่แหละเนาะ หนูกินเที่ยงแม่เออเหรอ
คือครั้งต่อไปแม่ก็จะเสียค่า
เรียบร้อยครับผม สวยๆ สะอาดๆกันไป ใช้กันยาวๆนะครับ นี่ เราถอดทุกชิ้นออกมาทำความสะอาดนะครับ เช็ด ปัด เป่า เปลี่ยนซิลิโคนใหม่ประกอบกลับคืนนะครับ อ่า นี่ใส่ เอส เอส ดี ใหม่ไปด้วยหนึ่งเทราไบต์นะครับผม ซิลิโคนใช้ของ Cooler Master นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ปิดฝาส่งงานได้ขอบคุณลูกค้ามากเลยครับ เดินทางกลับกัน ลูกค้าท่านใดต้องการทำความสะอาดคอมถึงที่นะครับ ไม่สะดวกมาทักได้เลยครับ